ฉันก็คือจิ้งจกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นหางกูไหมเนี่ย เอาละครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Zooba นะครับผม เป็นเกมใหม่ ที่ผมเพิ่งเล่นมานะผมเล่นได้ไม่กี่ครั้งเองนะครับ แล้วก็วันนี้นะผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะผมว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะผมเผื่อเพื่อนๆได้เล่นตามเลยเนาะนะครับมีอะไรก็สามารถ add มาได้เลยนะครับโอเคแล้วครับวันนี้เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะผม let's go มาครับ เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เราอยู่ใสเราน่าจะเกิดตรงนั้นแน่เลยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 35 เลยเหรอครับเนี่ยโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราหาเอาเก็บของก่อนระเบิดไประเบิดไปตุ๊บ โดนไปแล้วโอ้มันเอาธนูมาว่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ระเบิดไปก่อนนะครับปึ๊บไป ตูมนี่แน่ มาสิมาสิโอ้มันธนูโอ้ฝั่งนู้นก็มาฝั่งนู้นก็มานี่โอ้ my god เดี๋ยวยิงธนูใส่กูใจเย็นหนีก่อนแล้วกู hunter มาทั้งนั้นเลยว่ะ โอ้กูจะตายหาแล้วไม่ เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนแล้วกู <laughs> หนีก่อนโอเค อ่ะ เรียบร้อย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เอาใหม่ครับผมเมื่อกี้มีความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวกูกลับไปตรงนู้นก่อน <laughs> ไปเอาระเบิดก่อนดีกว่านะครับอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยไม่มีอาวุธอื่นเลยนะครับ ไป ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลยนะครับมาตรงนู้นนะครับระเบิดไปตูม ไงล่ะหนีก่อนโอ้ยตรงนู้นมีปืนนี่หว่า โอ้หนีก่อนนะครับขั้นแรกเราก็คือการหนีนะครับฝั่งนู้นมีระเบิดไปก่อนนะครับ ไปแล้วหนึ่งดอกนี่ให้ชอกช้ำนะครับ มาครับปึ๊บไปมาตรงนั้นเน้นไปนะครับโอเคถ้าอยู่อุ้ยตรงนู้นธนูมีธนูอยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับมาระเบิดไปเลยปึ๊บไปตูม มาสิ มาครับธนูไปยิงไป เอาเดี๋ยวยิงธนูไปก่อน ไปครับระเบิดไปนะครับตุ้ม มาแล้ว ตรงนี้หนึ่งเก็บไปโอ้ my god เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอึบหนีก่อนแล้วกู อย่าตามกูมา หนีก่อนแล้วไม่เอาไม่เล่นนะฮะไม่เล่นไป อย่ามาใกล้กูเดี๋ยว <laughs> กูหนีก่อนอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวต้องหนีเข้าพงหญ้าก่อนนะครับโอเคครับเราหนีเข้าพงหญ้ามาแล้วนะครับนี่ระเบิดไปตรงนั้นเลย มันอยู่ตรงนั้นนะครับ ไหนวะเนี่ยกำลังประชาด่ากันอยู่ใช่ไหมนี่ขอแจม <laughs> โดนไอ้ยีราฟฆ่าตายเลยกู เอาไม่มาแล้วครับรอบนี้นะครับ เราก็ ขอปืนขออะไรกันบ้างนะผมโอเค ไหนวะเนี่ยพวกมึงอยู่ใสกันเอาเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวมันอยู่ตรงนั้นนะครับเฮ้ยระเบิดอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นแล้วนะครับระเบิดอันใหญ่ยักษ์เลยอยู่นี่ โอเคครับเอาไปก่อน ได้มาครบชุดแล้วนะครับ เพื่อนมึงอยู่ไหนเราต้องเข้าพงหญ้าไปก่อนนะจ๊ะ เราต้องหลบในพงหญ้านะครับเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่โอ้โหหลายตัวเลยระเบิดไปก่อนแล้วนะครับนี่เป็นไงอีธนูไปนะครับระเบิดไปอีกปุ๊บ ระเบิดเติร์เติงไปโอ้โหกูสายแจมเดี๋ยว มาสิมาไหนพวกมึงอยู่ไหน มาครับปุ๊บ ระเบิดไปตรงนั้นแล้วเราต้องวิ่งตลบหลังมันให้ได้นะครับ อยู่ตรงนั้นเหรอไปครับปุ๊บนี่ ตูมไม่โดนใครเลยบ้าบอกระคังอึ๊บยิงไปก่อน ไปอีกครับระเบิดตรงนั้น ไง ตายหาไปแล้วเหรอตายหาไปแล้วหนึ่งนะครับตรงนี้ จัดไปครับตูม มาตรงนี้โอ้โหมันเพิ่มพลังมันเพิ่มพลังแล้วฮึบ โดนเข้าไปเต็มๆนะครับปึ๊บยิงไปก่อนโอ้ไฟลามทุ่งแล้วไฟลามทุ่งผักบุ้งโรงเรงหนีก่อนนะครับผมเดี๋ยวตรงนั้นมีอยู่นะครับมีอยู่หนึ่งตัวมันเพิ่มพลังว่ะ ฮึบยิงไปสิครับนี่โอ้โหไม่กอดอะไรของมึงวะเนี่ยปึ๊บไปครับระเบิดไปแล้วตุ้มตามนี่โอ้โหระเบิดของมันแรงมากนะครับ มาตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้นะครับปึ๊บยิงไปยิงไปอีกนะครับระเบิดไปด้วยนะครับ ยิงไปสิครับ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนแล้วกูโอ้ยไฟลามทุ่งตรงนั้นมาปึ๊บไปยิงไป โดนแล้วนี่ ออกก่อนออกก่อนเพิ่มพลัง ได้อยู่ <laughs> ใจจัดไปนี่ยิงไปสิครับนี่ตายห่าไปแล้ว ไอ้ครับหนีก่อนหนีก่อนแล้วไฟลามทุ่งแล้วนะครับ ระเบิดไปอีกนะครับตรงนั้นมาตูมนี่แน่ชนะสักหนเถอะยิงไปนะครับปึ๊บไปตูม เนียนแจกๆไปแล้ว นี่ยิงไปก่อนนะครับโอเคตรงนี้ มาไประเบิดตูม <laughs> มาเลยมาเลยครับโอ้ตรงนู้นมีพยาบาลเต็มเลยนะครับปึ๊บไปตูมยิงไปอีกสิอึบมาระเบิดครับพยาบาลมาก่อนโอเค พอได้อยู่พอไหวอยู่นะครับ ให้มันสู้กันเองไปก่อนนะปึ๊บไป นี่แน่ยิงไปครับนี่ <laughs> ไหวไหมวะไป โอ้ย เดี๋ยวเหลืออยู่กี่ตัววะเนี่ยเหลืออยู่3เท่านั้นนะครับเราแค่3ฐานเสือไปเราต้องรุมไปก่อนสักตัวนะครับนี่ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเพิ่มพลังไว้ก่อนปึ๊บยิงไป มา นี่ก่อนนะครับนี่ก่อนนี่ก่อนเฮ้ยหลบ เหลือนิดเดียวแล้วนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วตายห่าไปซาดิโอ้โหไม่โดนใครเลยปึ๊บไปตรงนั้นตูมนี่มาครับ เอาก่อน <laughs> เหลืออยู่2ตัวมาครับ โอ้ my god จัดไปครับโอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมมันใกล้ขนาดนี้เลยวะเนี่ย เรียบร้อยกูแพ้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเราได้อะไรมาบ้างครับเนี่ย ไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยมาเปิดกล่องกันก่อนดูซิได้อะไรมาบ้างนะครับ เฮ้ย level up เหรอ ได้ตังค์มาด้วยนิดนึงนี่เราอัปเกรดได้ครับเนี่ยโอเคซื้อไป20นะครับ อันนี้ล่ะอีก20นะครับ อันนี้ล่ะ level up เลยโอเคครับ รอ level up นะครับผมโอ้มันเลือกได้เยอะแยะเลยนี่ครับ อ๋อมีแบบวิ่งบนน้ำได้ด้วยเลยเนี่ย เหรอ อันนี้ด้านบนคืออะไรวะเนี่ยปึ๊บซื้อไปด้วย ตังพอไหมวะ อาเจครับ บวกไปอีกนะครับ เวล3นี้เรายังไม่สามารถนะครับ <laughs> ยังไม่สามารถเลย เฮ้ยนี่นะครับมี หลายตัวเลยนี่ โอ้ยตัวนี้ก็คืออะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรชื่อบัคเลยครับบัคหรือบุ๊ก โอ้มีตั้งหลายตัวเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้สิงโตนี่เท่มาก ตัวไหนดีบ้างวะเนี่ยโอ้นี่น้องจระเข้นะครับ โอเคโอ้ยมีหลายตัวให้สะสมเลยนะครับ ranking ล่ะ โอ้ ranking อันดับหนึ่งนี่40,000กว่าบ้าบอ ต่อไปนะครับผมเราไปแบบเป็นทีมกันบ้างนะครับไปดูซินะครับว่าเราจะสู้เพื่อนได้หรือเปล่าครับผมโอเคลุยกันเลยเราก็คู่กับชื่ออะไรเนี่ยบุ๊กเลยครับ เดี๋ยวทำไมมันลื่นขนาดนี้วะเนี่ย ยิงไปก่อนนะครับ โอ้ยมา ครับปึ๊บยิงไป ไหนวะเนี่ยโอเคครับ ขอกูสักอันไม่ได้เหรอโอเค อ๋อมันได้ทั้งสองเลยเหรอครับเนี่ย ไปครับปึ๊บ มาตรงนี้นะครับนี่ระเบิดนะครับระเบิดอยู่นี่ทำไมมันลื่นจังเลยวะเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยว มาครับ ตรงนั้นไป โอ้ปัชดากันมันมากนี่ เพิ่มไปก่อนไหนวะเนี่ยตุ้มระเบิดไป ตายหาไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวตรงนั้นอย่าให้มันชุบเพื่อนได้ ยิงไปปึ๊บ ไปครับระเบิดไปโอเค ตายหาไปแล้วนะผมทีมหนึ่งนะครับโอ้ทำไมเพื่อนกูเก่งจังเลยวะเนี่ยรอให้เพื่อนเรานำทางเลยนะครับผมเรามาฝั่งไหนดีวะเนี่ย ฝั่งไหนดีวะปึ๊บมาโอ้ยเดี๋ยวลงน้ำไฟลามทุ่งแถวไหนวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวทำไมมันผัดรอบเอา <laughs> ดูปึ๊บโอ้โหมีการดีฟนะครับ มาเข้าฝั่งนี้ก่อนไหนวะเนี่ยเหลืออีก7เท่านั้นนะครับอีก7คนเหรอเราก็วิ่งมาประมาณ 2,000 กว่าโลแล้วนะครับยังหาไม่เจอเลย ไปครับทีมงานเรานะครับ ทีมงานเราไป น่าจะมีอะไรแถวนี้หรือเปล่านะครับโอ้ไฟลามทุ่งมาแล้วไฟลามทุ่งมาแล้วนะครับ โอ้ my god เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนโอ้มาแล้วครับฝั่งนู้นนะครับปึ๊บไป ยิงไปก่อนปึ๊บโอเค อีกทีตายห่าไปแล้วนะครับหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวปึ๊บไป ยิงไปสิครับนี่เรียบร้อยเชียร์ลูโอ้โหได้ปืนร้อยมาเลยครับเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยปืนเจ๋งเลยว่ะไปครับไปไปครับไป อะไรอีก4นะครับเรา2มัน2หรือเปล่าวะเนี่ย ไหนว่ามันอยู่ไหนไปต้องมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ปึ๊บมา ไหนวะไหนมันวะหาไม่เจออ้ออยู่นั่นนะครับไปตูม เพิ่มไปก่อน โอเคยิงไปนะครับระเบิดไปอีก ตูมนี่ยิงไปแต่ไกลครับยิงไปแต่ไกลแล้วก็ระเบิดไป <laughs> โอเคครับชนะเฉยนะครับเพื่อนกูเก่งด้วยแหละนะ <laughs> กูนี่กากโอเจครับเห็นเปล่าหาฆ่าไม่ได้สักตัวเลย โอ้เพื่อนกูฆ่าไป8ป้าบอเฮ้ยเราก็ได้ตังมาด้วยนะครับ แรงของเราเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย200นะครับ204นะครับผม โอเคครับ ทีมเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเล่นเป็นทีมหนุกดีนะครับเรายังไม่เซียนโอเคลุยเลยรอบนี้เรามาคู่กับโอ้ตัวนี้เลยนะครับ มาถึงก็เริ่มเลยเหรอ เดี๋ยววิ่งหาระเบิดก่อน วิ่งหาระเบิดก่อนมา ระเบิดตรงนั้นไปก่อนนะครับตุ้ม ไง ยิงไปสิครับนี่ระเบิดไปอีก ไอพวกทหารบ้านะครับ มันยังไม่รู้ตัวว่ามันเข้าเกมแล้วปึ๊บยิงไประเบิดไปอีกที ตูมเรียบร้อยครับ กูฆ่าได้สักตัวก็ยังดีนะครับไหนวะไหนวะอยู่ไหนวะ เหลืออีกตั้ง21นะครับ เพื่อนมันตายห่า โอเค เราก็ต้องตามหาไปเรื่อยๆนะครับผม ไปครับโอ้อยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บไป ยิง ยิงไปก่อนปึ๊บ ระเบิดไปอีกนะครับ โอ้ยอย่าตามกูมาสิเพื่อนกูก็มีทำไมมึงไม่ตามไปครับระเบิดไปไปครับระเบิดไปอีกหนีก่อนโอ้ my god หนีก่อนหนีก่อน <laughs> ไงระเบิดไปก่อนครับตูมมาครับเราหลบมาตรงนี้ก่อนแล้ว ไปหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้ my god กระชั้นชิดแล้วนะครับเดี๋ยว my god เดี๋ยวเพื่อนกูมาเพื่อนกูมาเพื่อนกูมาช่วยก่อนเพื่อนกูมาช่วยก่อนดีมากปึ๊บไป ไฟลามทุ่งผักบุ้งโรงเรงมาแล้วครับเรียบร้อยครับกูน็อกไปอีกแล้วนะครับเพื่อนกูก็ต้องมาช่วยอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวใจเย็น เพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยไม่ไหวแล้วนะครับเพื่อนกูตายห่าเรียบร้อยไหมเนี่ยกูโอ้โห โดนแล้วโดนไฟกิน จบแน่นอน เรียบร้อยครับ อันดับ9เหลือแค่เพื่อนเรานะครับ โอ้ยเพื่อนเราเก่งเกินนะครับ <laughs> กูนี่ยังกากอยู่เลยโอเคแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมใครมีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำได้เลยนะครับผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะผมโอเค DZee Gamer ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีไปละจุ๊บๆ